สวัสดีเจ้า โบเข้าครัว วันนี้เฮาจะปามาทำยำเส้นแก้วนะเจ้า มาดูวัตถุดิบกั๋นเลย เฮาก็จะมีเส้นแก้วนะเจ้า หมูสับ ปลาหมึกแห้ง ไส้กรอก หอมใหญ่ บะเขือส้ม พวกเนี้ยเจ้า เครื่องยำเนาะ แล้วก็มาทำกั๋นเลย ก่อนอื่นก็เอาเส้นแก้วตัดออกมาก่อนนะเจ้า แล้วก็แช่น้ำ ใผจะล้างก่อนหรือจะล้างทีหลังก็ได้นะเจ้า อันนี้เฮาก็จะแกะแช่น้ำแล้วก็ใส่มะนาวลงไปหนึ่งกีบ จะแช่ไว้ประมาณ 10 ถึง 15 นาทีนะเจ้า แล้วก็มาเตรียมเครื่องยำกั๋นเลย ก็มีพวกบะเขือส้ม เครื่องยำตี้เฮาจะเอาใส่ก็จะมีอย่างใผมีกุ้งสดก็ใส่กุ้งสดก็ได้ ใส่หมูยอหรือจะใส่หยังก็ได้เนาะ แต่ปอดีในตู้เย็นของโบเนี่ย ก็จะมีพวกไส้กรอก มีหมูสับอย่างเงี้ยเจ้า เฮาก็จะใส่พวกนี้แทนนี่ แล้วก็ใจ๊วิธีการรวนหมูสับเอาเนอะเจ้า เนี่ย เอาหมูสับไปรวน ใผจะลวกเลยก็ได้นะเจ้า ลวกเหมือนอันอย่างอื่น อย่างไส้กรอกหมูยออย่างอี้ก็ได้นะเจ้า นี่ แต่ว่าของโบอะหมูสับจะชอบรวน มันจะลำหน่อยนะเจ้า นี่ หลังจากนั้นก็เอาเครื่องอื่นๆ มาลวกได้เลย ลวกไส้กรอก แล้วก็พักไว้ ลวกเสร็จแล้วก็พักไว้อี้นะเจ้า นี่ มีอะหยังง่ายๆ ในตู้เย็นก็ใส่ได้หมดเลย เพราะมันคือยำรวมมิตรนะเจ้า นี่ ถ้าใผอยากใส่ปลาหมึกอะหยังก็ได้ อันนี้มีปลาหมึกแห้ง แต่กุ้งแห้งบ่มี เฮาก็ใส่แต่ปลาหมึกแห้ง นี่ก็เอาไปลวกได้เลยเจ้า นี่ หลังจากนั้นเฮาก็มาทำน้ำยำกั๋นเลย น้ำยำเฮาก็จะมีน้ำตาลปี๊บนะเจ้า น้ำปลา นี่ก็ละลายน้ำตาลปี๊บกับน้ำปลาก่อนเลย นี่ ค่อยๆ ละลายน้ำตาลปี๊บไปเลยนะเจ้า นี่ คนๆๆๆๆ ถ้าเฮาใจ๊เป๋นน้ำตาลปี๊บมันจะนัวกว่าน้ำตาลทรายนะเจ้า นี่ ควรมีน้ำตาลปี๊บติดบ้านไว้ นี่ แล้วก็หลังจากนั้นก็ใส่ผงปรุงรสไปเลย ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่ไปเลยนะเจ้า แล้วก็ค่อยๆ คนๆๆๆๆ หื้อส่วนผสมมันละลายดีนะเจ้า แล้วก็ใส่มะนาว นี่ ใผชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะ นี่ เหมือนยำทั่วไปได้เลยนะเจ้า นี่ ใส่น้ำมะนาวลงไป แซ่บนัว แล้วก็ใส่พริก แต่ถ้าใผมีพริกชี้ฟ้าแดงก็ใส่สีแดงลงไปตวยเน่อเจ้า พอดีตี้บ้านเหลือแต่พริกชี้ฟ้าเขียวเนาะ เพราะครัวเราคือครัวง่ายๆ เป๋นของเหลือในตู้เย็นนะเจ้า นี่ มีอะหยังเฮาก็ใช้วัตถุดิบนั้นเลย จะได้บ่ต้องไปเซาะซื้อหื้อมันเสียเวลา นี่ ปรุงไปเติมไปเจ้า หลังจากนั้นก็ใส่เลย ใส่เครื่องที่เตรียมไว้นี่ ใส่ลงไปคลุกเคล้าได้เลยนะเจ้า นี่ แล้วก็ใส่ของตี้เฮาลวกไว้ เตรียมไว้นี่ ใส่ลงไปคลุกเคล้า หันก่อ ง่ายๆ เลยนี่ แค่แป๊บเดียว แล้วก็ใส่เส้นแก้วลงไป เส้นแก้วเนี่ยเฮาจะเอาไปล้างแล้วก็สะเด็ดน้ำนะเจ้า เฮาจะบ่ลวกแล้วเน่อ นี่ แล้วก็ใส่ผักลงไปเลย คลุกเคล้าให้เข้ากัน ก็เป๋นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ยำเส้นแก้วของเฮานะเจ้า นี่ เมนูนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ฝากกดไลก์ กดซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆ ก่อนใครได้เลยนะเจ้า นี่ สำหรับวันนี้นี่ ก็เดี๋ยวเฮาก็จะไปกิ๋นยำเส้นแก้วกั๋นแล้วนะเจ้า เอาไว้มาติดตามกั๋นว่า โบเข้าครัวจะปามาทำเมนูอะหยังในเมนูต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย